สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้อย อนุธยา ภิรมย์โยธี Empower Thailand ค่ะ วันนี้อาจารย์อ้อยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ มีท่านไหนเป็นคนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีบ้างไหมคะ Say hi กันหน่อยค่ะ โอเค วันนี้อาจารย์มาทำอะไรที่จันทบุรีนะคะ วันนี้อาจารย์มาจัดหลักสูตรการฝึกอบรมค่ะ ให้กับท่านคณาจารย์ที่มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตจันทบุรีนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นคลาสที่อาจารย์อ้อย รู้สึกตื่นเต้น แต่ความตื่นเต้นเนี่ยเป็นความตื่นเต้นที่อยากพบกับผู้เรียนมากที่สุด แล้วก็อยากพบเร็วๆเลยค่ะ เพราะว่า เป็นหลักสูตรที่เราจัดออกมานะคะเพื่อให้กับท่านคณาจารย์ต่างๆ ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวนิสิตด้วยนะคะ เพราะว่า ท่านคณาจารย์เนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาตนเอง แล้วก็ในเรื่องของการเรียนรู้เพื่อที่จะเอาองค์ความรู้ต่างๆของอาจารย์ออยเองอะค่ะและ Empower Thailand นะคะไป apply หรือไปประยุกต์ใช้กับการสอนในเรื่องของ Public Speaking หรือ Art of Speaking ในมหาวิทยาลัยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยต้องขอบคุณไปถึงผู้บริหารด้วยที่เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรแบบนี้นะคะ หลักสูตรนี้ค่ะถ้าเราเรียกกันง่ายๆ ก็คือเป็นหลักสูตร Train the Trainer นั่นเองนะคะแปลว่าในทุกวันนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะผ่านการเรียนรู้มาเป็นร้อยเป็นพันแค่ไหนนะคะแต่การเรียนรู้นั้นนะไม่เคยสิ้นสุดเลยค่ะ มันคือการเรียนรู้แบบที่เราค่อยๆเดินทางไป และในระหว่างทางค่ะ เราอาจจะมีหลักสูตร หรืออาจจะมีองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะพัฒนาขีดความสามารถของตัวตนของเรามากขึ้นไปอีกได้นะคะ จริงๆต้องบอกว่ายินดีแทนนิสิตนักศึกษาด้วยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะเริ่มเล็งเห็นความสำคัญ แล้วก็มีการเชิญอาจารย์จากภายนอกอะค่ะเข้าไป plug in แล้วก็ไปสร้างหลักสูตรร่วมกันเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ หากองค์กรใดก็ตามนะคะเล็งเห็นความสำคัญเช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ออยเข้ามาได้นะคะ ผ่านช่องทางที่เป็นตัวแฟนเพจของอาจารย์ออยเองนะคะ ก็คือ Empower Thailand นะคะ แล้วทางทีมงานของอาจารย์ออยค่ะ ก็จะมีการจัดส่งรายละเอียดการฝึกอบรมและเรื่องของการสอนต่างๆเนี่ยเข้าไปที่องค์กรของท่านอีกรอบหนึ่งได้นะคะ โดยที่หลักสูตรที่ขายดี 3 อันดับแรกของอาจารย์อ้อยเลยนะคะ แน่นอนค่ะ อันดับที่ 1 จะเป็นเรื่องของ pitching skill หรือ presentation skill นั่นเองนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะจะเป็นเรื่องของ personality ก็คือเรื่องของการสร้างบุคลิกภาพและการสร้าง branding ให้กับตนเองและองค์กรนะคะ และหลักสูตรที่ 3 ค่ะ ก็เป็นหลักสูตรที่เรียกว่า service mind and personality ก็คือเป็นเรื่องของจิตใจการให้บริการที่ดีให้กับองค์กรต่างๆนะคะ หากท่านสนใจหลักสูตรใดๆ ก็ตามของอาจารย์อ้อยและ Empower Thailand สามารถติดต่ออาจารย์อ้อยและ Empower Thailand ได้เลยนะคะ